ปลาดุกนะครับ ลูกปลาดุกนะครับ
ปล่อยเลยปล่อย
อ่ะปล่อยเลย กอกกอกกอก ปลากดก็มีนะครับ
กุ้ง
กุ้งก็มี กุ้งกามกาม ปลาดุก
กอง
ไอ้คอง <laughs> ปลาบังกรนะครับ แกงแล้วนะครับ <laughs> ได้ปลาดุก
ตัวเล็กนะ
เออได้ปลาดุกอกนะครับ อกตัว ตัวแค่ๆนี้ครับแกงคั่วกินอร่อย กุ้งเป็นสามตัวแล้วนะครับผมสองลูก
ตัวลูก
วันนี้มาชัก ใส่ ปลาดุกทะเล <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชม วัฒน์ วิถีถิ่นนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันดี มา ดึงกับดักปลาดุกทะเลนะครับผม ใส่นะครับใส่ เรือตกปูดำนะครับ <laughs> มาลุ้นกันนะครับผมท่านผู้ชม ว่าจะได้เปล่านะครับผม ตอนนี้กำลัง หานะครับ หาสายอยู่นะครับผม ใส่ปลาดุกทะเล อ่า ยังเอาไม่เจอนะครับ ไม่รู้คนอื่นมาดึงหรือยัง <laughs> วันนี้มาอยู่ในทะเลนะครับผม อยู่ในลำคลอง
ที่ทุกที่ที่เดียว ไม่รู้เลย มัน
ว่าใช่โน่นเลย
วันนั้นมาจากตึงน้ำขึ้นกันเลยที่
เออ
วันนี้ไม่รู้มันป่าไปยุก น้ำขึ้น แต่ ทีมป่าไป
เออ
ตีเดียวต้องต้นโต
มัน
ได้แต่นี่เหรอ
<laughs> ดึงได้ใส่ภูมานะครับ
อืม จริงกวักเดียว
ทีเดียวทีเดียวเลยนะจริงนะ
กล้องมัน
หลาอยู่กับนู่นเลย
อะไร ต้องก่อนนั่นเปิดจำนำขึ้นตรงมันปากขึ้นไปลง
เออ
ปกติมัน น้ำมัน มันไม่ตันลงที่
เออ
จะจะ มือ หายแล้วครับตอนนี้
<laughs> ตอนนี้หายครับ
ดักหายแล้ว ทีนี้ ตก อาจารย์ก้าวมา
ทีมอยู่ใต้เรือนะใต้นะ
เปิดไม่ได้ยินได้เลย
ดีตัวมีดว่ากูป่าไว้ถึงอื่นได้แล้ว <laughs>
อืม จริง
ติดแล้ว
ๆไปจับตาวัวด้วย
โอ้
เนี่ย
กำกำ
นั่งหลบกู นั่งหลบกูเป็น ไม่ถึงที่คือของเขา
อึ้งขึ้นมาแล้ว โอ้ลูกกุ้ง อ๋ออันนั้นกุ้งไอ้นู่
การ
มันหมายไอ้นู่กุ้งกาม
ปลาที่ตัง ก็
กดกดกด ได้ปลา ปลาอะไรไม่รู้ ได้กุ้งคำกาม นี่ครับใส่ปลาดุก ปลาดุกมันชอบอยู่ในโพรงก็ทำคล้ายๆโพรงให้มัน อันนี้ไม่ต้องต้วงหรอกอินนี่นะ
ไม่ใช่อันอัน
อะ
ใช่ ใช่ ตัวไว้ตรงนี้
ใช่ใช่ไปแล้วเออ
ใช่เอากวดใช่ใช่
มาแล้ว นี่กุ้ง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  ก็ได้ปลาขี้ตัง กุ้งสองตัว ลูกกุ้งข้ามกาม เวลาเราหว่านแหไม่ค่อยติดนะครับ น้ำนี้ กะว่าจะหวาดแห <laughs> เห็นมันเข้าใจดีน่าจะคุ้งเยอะ มาแล้วลูกแรกไม่แห้วนะครับผม ลูกแรกได้สอง
อันนี้ไม่เอา
กุ้ง
อืมอันนี้ลืม
ปลาทิ้ง เออ
จัง
ปลากี่ตัง แกงส้มมาเลยนะครับ ไปลูกอื่นต่อ ลูกที่สองมาแล้วครับลูกที่สอง <laughs> มีทัวร์อยู่นะครับ นี่นะครับเต็ม เต็มไส้เลย นู่น ปลาดุกนะครับ <laughs> ลูกปลาดุกนะครับ
ปล่อยเลยปล่อย
อ่ะปล่อยเลย กอกกอกกอก ปลากดก็มีนะครับ
กุ้งยัง
โอ้กุ้งก็มี กุ้งกามกาม ปลาดุก
กอง
ไอ้คอง <laughs> ปลาบังกรนะครับ มาแล้วมาแล้วลูกที่สอง เออต่อได้ได้แล้ว เป็นข้าวเชย
เริ่มอยู่ตามนี้
ปูก็ได้นะครับปูปูดำ
ใจตรงมือแก
เวลาเราต่อได้มาจากตอนมาตามนี่นะ ลูกแรกได้กุ้งสองตัว ลูกที่สองได้ปลาดุกได้กุ้ง ได้ปูดำ
ปกติได้รอบนี้
เออ
มันโดดมาก
มาแล้วใส่แล้วใส่แล้วหมดแล้ว
เดี๋ยว <coughs> ดาวเวท
โอ้ ลูกที่สองได้แคงแล้วนะครับ <laughs> ได้ปลาดุก
ตัวเล็กนะ
เออได้ปลาดุกอกนะครับ อกตัว ตัวแค่ๆนี้ครับแกงกั่วกินอร่อย กุ้งเป็นสามตัวแล้วนะครับผมสองลูก
ตัวลูกนะ
นี่นะครับผมวิถีชีวิตชาวลำคลองชาวเลนะครับผม หากินแบบง่ายๆนะครับ ดักใส่ ปลาดุกทะเลนะครับ มาลุ้นลูกที่สามนะครับผมท่านผู้ชม ลูกที่สามลุ้นตัวใหญ่นะครับผม
ตอนนี้เราทำเซ่เลย
<laughs> ลูกที่สามนี่มีลุ้นตัวใหญ่นะครับ บรรยากาศ วิวตอนเช้าๆสวยมาก ไปนะ วัวติด
เออลุดไปแต่มาวันนั้นตก
ตกลักเลย
วันนั้นมันจักจักมันลักขึ้นมากันมันตก เราจับมา ไม่รู้เลย ไหน ที่ก็ว่างวันนั่นนะที่ก็ที่วัน
เออ ลูกที่สี่มาแล้วนะครับ นี่สอง อย่างใหญ่ <laughs> มาเร็วมาเร็ว ไม่ ลูกที่สี่นะครับลูกที่สามหาไม่เจอนะครับผม ไม่ได้เอานะครับมาเอาลูกที่สี่เลยนะครับผม ได้กุ้งข้ามกุ้งกำกามสองนะครับ นี่ โอ้โห โอ้หนีบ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  <laughs> สี่ลูก น้ำนี้ต้องหวานแหน่แน่
เออตอนนี้อยู่ตอนนี้
<laughs>
ไม่ขึ้นตรงนี้ น้ำมันที่อย่างนี้เนี่ย เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเราว่าว่านบางบางตอนนี้
มัน
วันนั้นร้อนเชื่อนะ
มาลุ้นลูกที่หก ตรงนี้ว่างมาเลยนะ เออถ้าย่างแป๊บเดียวนะ
เออ
ติดเลย
นอนไม่เดินไปไหนก็ได้
ถ้าอ่อนหน่อยนู่เหลือน
ไม่ลมลุกแต่ว่า วันนั้นเราเพิ่งนำมากันแล้ว
เออ
เราก็ กัดไม่ได้ลูกเป็นเรื่องโดน
โอ้ดีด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 
กุ้ง
ได้ได้แน่ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ <laughs> กุ้งอีกแล้วนะครับ
กุ้ง
ช่วงนี้กุ้งฤดูกุ้งนะครับ
กุ้งห้าตัว
ฤดูกุ้งก้ามกราม ได้กล่าวว่ามีหลายตัวนะครับ อันนี้ลงในวังในแก่งมาเลยนะครับแก่งกุ้ง ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับผม กับวิถี ดักกุ้งดักไซนะครับดักกุ้งดักปลาดุกทะเลนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสคลิปหน้าจะพามาหว่านแหกุ้งข้ามกรามนะครับกุ้งแม่น้ำนะครับ โอ้ยตัวเบลเลอร์เลยนะครับ นี่ มาแล้วสองนะครับกับลูกที่หก อ่าตัวที่สามกับลูกที่หกนะครับ
จับตัว
สามตัว
ตัวนี้ออกมา
โอ้ตัวนี้ อันนี้ครับไม่รู้เขาเรียกปลาอะไรภาษากลางแต่บ้านผมเรียกไอ้คองนะครับ
จับตัว
เออปลานี้ก็กินได้นะครับแต่บ้านผมก็ไม่นิยมกินกันนะครับ แต่อยู่ภัตตาคารโคตรแพงเลยนะครับ อันนี้ปล่อยนะครับปล่อยลงทะเลเหมือนเดิม ไม่เอานะครับ มาลุ้นลูกที่เจ็ดนะครับ ลูกที่เจ็ดนี่สามแยกเลยนะครับสามแยก ออกทะเลใหญ่นะครับ
นั่นนะก็เป็นไรเลย อืม อืม ยินดูโต๊ะเออแต่ว่าอยู่ ตอนนี้
เรือนเรือนเท่าเรา
นะ
เรือนเท่า
เออมาเลย
เออ
โอ้ย
ก็ใจว่า
ที่ก้าววันได้ เออไม่
อยู่ปักบางพอดีเลย
ก็มันเปรี้ยว นั่นแหละก็ลูกแกละ
อืม ได้เก๋าหน่อยไหม
อย่างกาลาปู เอามาเปรี้ยว
มันมายุกเลยนะ ซึ่งก็อยาก
ออกว่าอะไรเนี่ย
ได้ปลาเขานะครับหนึ่งทั่ว
จมกังตับว่า
เออ นี่
ถ้าเวท
ปลาเขา ปลาเขาดอกแดง
แต่ก็ตอนนี้
เออ ไปลุ้นลูกสุดท้ายกันต่อนะครับผม ลูกสุดท้ายท้ายสุด ลูกสุดท้ายก็บอกว่า จะได้ตัวใหญ่นะครับ
อย่างมาก ไม่เรืออยู่กันนี่
เอาไป
มันไม่เติม ขนมใจหนี
อืม
หนีมันโจกโยก
หาไม่เจอนะครับลูกสุดท้าย
ไอ้เคยตรงนั้น
ใช่ อันนามาเรียว ใส่ปู อันละไม่เลย มากตัว
จ้าเก้าเลย เออมาขนาด
ระบบไม่ใจตุน
มันก็ปูปั๊บ
ใจตุนมันเก๊กกะไปละ จมปางกา
นั่นแหละทำเป็น แล้ว มาตามตาม
ปลายปังกาเลยนักที่ที่ เปิดกลิ้งไม่จะไปโยนหนู
ไม่ขึ้นไปนั่นดูตรงนี้ ตักตรงนั้น
เออ
ไม่ขึ้นไป มา
หยดจากกันมา
โอ้โหจิต เดี๋ยวนู้นตาเวย เดือนเดือนไปตรงนั้น